ทุกคนเคยเล่นเกมแบบนี้ไหมครับ ตารางสามคูณสาม ให้เติมเลขหนึ่งถึงเลขเก้าลงไปไม่ซ้ำกัน ให้ผลบวกของแต่ละแนวตั้ง แนวนอน แนวทะแยง มันเท่ากัน เอาเป็นว่าผมเฉลยแล้วกัน เพราะเวลาในคลิปนี้มีน้อย เนี่ยแหละครับ จัตุรัสกลสามคูณสาม และนอกจากจัตุรัสกลสามคูณสามแล้ว เรายังมีอีกหลายรูปแบบ ตั้งแต่สี่คูณสี่ ห้าคูณห้า หกคูณหก เจ็ดคูณเจ็ด และไปอีกเรื่อยๆ เนี่ยแหละครับ จัตุรัสกล ซึ่งจัตุรัสกลนั้นได้ปรากฏอยู่ในอารยธรรมต่างๆมากมาย ตั้งแต่ยุโรป จีน อาหรับ และแน่นอนครับ รวมไปถึงยันล้านนาของเราด้วย ยันล้านนาก็มีหลายแบบหลายประเภทนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงยันโทนพุทธคุณห้าสิบหกกันนะ ซึ่งอันนี้เป็น ยันที่เขียนไว้ในอักขระของอักษรล้านนาเนาะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเลขอาราบิกให้ดูก่อนก็แล้วกัน โอเค เอาละ ทีนี้เราได้เป็นเลขอาราบิกแล้ว ต่อไปเราจะมาบวกแต่ละแถวดูนะครับ อันนี้ในแนวนอน ส่วนอันนี้เป็นแนวตั้ง จะเห็นได้ว่ามีปัญหาตรงเลขสิบนะครับ มันไม่สามารถทำให้เลขเป็นเลขห้าสิบหกได้ เพราะฉะนั้นไอ้เลขสิบตัวเนี้ยมันควรเปลี่ยนเป็นยี่สิบตามนี้ครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็จะตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆของจัตุรัสกลนี้อีกทีหนึ่ง สำหรับคุณสมบัติในแนวตั้งและแนวนอน ผมจะถือว่าผมอธิบายไปแล้วเนาะ ก่อนหน้าที่ผมจะแก้ตัวเลข เอาละ ทีนี้เรามาดูในแนวทะแยง สังเกตได้ว่าแนวทะแยงตามที่เห็นนั้น ก็สามารถมีค่าเท่ากับห้าสิบหกได้ แต่แค่นั้นยังไม่พอครับ เดี๋ยวดูเพิ่มเติมอีก แนวทะแยงแบบนี้ก็มีค่าเท่ากับห้าสิบหกนะฮะ เป็นได้ทั้งซ้าย และแน่นอนครับ ถ้าเรามาตรวจสอบทางด้านขวา ก็เป็นเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูในรูปแบบของตารางสองคูณสอง ก็จะได้ห้าสิบหกเหมือนกัน ซึ่งถ้าเราย้ายตารางสองคูณสองไปในรูปแบบต่างๆ เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่เป็นห้าสิบหกเช่นกัน ดังภาพหากมาสังเกตต่อผลบวกของแต่ละคู่ติดก็ยังมีค่าเท่ากัน และถ้าหากเลื่อนต่อตารางเข้าไปก็ยังมีผลในทางเดียวกันอีกต่างหาก และนั่นก็เป็นหนึ่งในความมหัศจรรย์ของยันล้านนานะครับ เอ่อ ยังมีรายละเอียดอีกมากมายที่ผมไม่สามารถอธิบายได้นะครับ เพราะว่าไม่ทันเวลาเอานะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ